สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จัมโบ้จัมโบ้ครับ
ขออนุญาตครับพี่ชาย มามามาสอนไหลสอนไหลสอนไหล
คนเยอะ
มาซ้อนไหล
สะพานใหม่รังสิตฟิวเจอร์ชิดในครับพี่
แปดบาทแปดบาท
เออเออถูกต้องอย่าเป็นนางงามให้แม่หน่อยลูก
สอนไหลสอนไหลเด็กๆสอนไหลสอนไหล
ได้ครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะพอไม่เพิร์ดจะด่าแล้ว
ยิ้มไว้ ยิ้มนางงาม ยิ้มห้าพัน
ไหนยิ้มยังไง
ยิ้มห้าพัน
อ่ะลองยิ้มห้าพันซีอาฟอสอ่ะยิ้มสองพัน
ดูขี้โกงมากเลย ยิ้มดูขี้โกงมาก
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี
อ่ะพร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์
We are the series
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาใหม่นะเอาใหม่นะครับพร้อมกันนะครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์
Perfect Ten Liner สายรหัสเทวดา เหมือนเด็กอนุบาลกันนะ
ไม่ได้เตรียม
เหมือนเด็กอนุบาล
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
เป็นไงบ้างครับ ครึ่งเทอมแล้วน้องเพิร์ธ
โอ้โห จริง ๆ ก็รู้สึกใจหายมาก ๆ ครับ เพราะว่าซีรีส์อะไรนะใจหายแล้วเพราะมันมันเร็วมามามาแบบมาเกินครึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเร็วมากๆครับ แล้วก็พวกเราใกล้ปิดปิดกล้องกันแล้ว ก็เหลือคิวเดียวแล้วก็
สองจ้ะ
เหลือเหลือสองคิว
ฉันเหลือสอง
ผมว่าหนึ่ง
ใช่แต่พวกเราเหลือ
ไม่ว่าไปคุยกันก่อนไหม
โอเคได้อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกัน
ผมผมผมแถลงแถลงไข
จูโอเค
อ่ะแถลงหน่อยพี่ชาย
มีบางคนสองบางคนหนึ่งครับ
ครับ
แต่ละคนคิวไม่เท่ากัน
เออ
เพราะว่าบางคนก็แบบงานเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เขาว่างแค่วันเดียวเลยครับผมแบบตอบแทนน้อง
อืม
อ่ะแล้วฟอสฟอสมีกี่คิวครับ
ๆ คิวเดียวครับ
คู่เราก่อนของคู่เราแบบเออจบไปแล้ว
ครับครับผม
เขาเรียกว่ารุ่นพี่ใหญ่
ครับก็เหลือคิวเท่าน้องๆทุกคนครับผม
ถ่ายนั่น
แต่ยังไม่จบ
ก็จบจบด้วยกัน ใช่ใช่ถ่ายคิวจบด้วยกันครับผม
ใช่ฮะ
ก่อนแล้วยังไม่ได้ปิดสักที
ของฟอนบุ๊ค feedback เป็นยังไงบ้างแฟนๆว่ายังไงบ้าง
โอ้
อากับน้องอาร์ม
อ่า
ผมว่า feedback ดีมากครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี สิบสี่ ก็เอ้ย อี พี สิบสาม ที่ผ่านมาก็ดีมาก
ครับ
ๆ เลยครับผม ซึ่งอันเนี้ยอยากจะฝากทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนมาก ๆ ครับ ที่ให้การ support อย่างดี พวกเราก็ได้แต่หวังว่า อี พี ยี่สิบสี่ เนี่ย เราจะพาจูเนียร์มาร์กเนี่ย ไป สอง ล้านทวิตนะครับผม
แกแกก็บ้าเกิน
ผมว่าสอง
ต้องขอบคุณป่าฟอสด้วยครับ
มันล้าน
เอาสี่ไปเลยเหรอ
มันล้านมาทุกคู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจูเนียร์เนี่ยอีคู่สุดท้ายเนี่ย อี พี ยี่สิบสี่ ต้องโถมนะครับทุกคน
ต้องโถม
เพราะฉะนั้นต้องพาเพื่อนผมไป สอง ล้านนะ เพราะว่าจริงจูเนียร์มาร์กเนี่ยรอมานานมาก สองสามล้านไปเลยทุกคน เราไปด้วยกันเป็นแพ็ค
โอเค
เราจะไม่เดินอย่างเดียวดายนะครับผม
ครับ
ครับผม
เออ
น้องมาร์คว่ายังไงคะ
เออพูดหน่อยมาร์ค
ก็ต้องเอ่อขอบคุณเสี่ยฟอสด้วยนะครับ ที่ดันน้องมาร์คแล้วก็น้องจูนะครับผมฝากเสี่ยฟอสด้วยนะครับ
ครับ
ฝากตัวเองด้วย
อ๋อโอเคโอเคก็ฝากเอ่อพี่ไฟฟ้ากับน้องวายด้วยนะครับผมก็จนถึง อี พี ยี่สิบสี่ เลยก็ฝากทุกๆคนด้วยครับ
ฝากทุกคนด้วยครับ
แต่อย่าง อี พี ล่าสุดก็ล้านแตกไปแบบไปไกลมากนะคะ
ใช่ฮะ
จะไม่ลุ้นสองล้าน อี พี นี้ก่อนเหรอคะ
อ่ะเป็นไงฮะ ความรู้สึกฮะ อี พี ล้านแรกแตกเป็นไงบ้างฮะ
ก็
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจมากๆที่ชื่นชอบพวกเราทุกๆคนนะครับในเรื่องแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบแฟนคลับเขาทำเพื่อเราขนาดนี้จริงๆเขาแบบไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยแต่บางคนแบบคอยดูให้เราทั้งวันทั้งคืนนะต้องขอบคุณจากใจทุกคนมากๆที่ support แล้วก็รักพวกเราได้มากๆขนาดนี้นะครับ
อูบูมด้วยอูบูม
พี่บูมอะคะ
อูบูมอูบูม
อี พี ล่าสุดล้านแตกใช่ไหมครับก็ด่า
การโดนต่อยการโดน
ด่าพี่บูมไปแล้วเก้าแสนทวิต
เออ
ด่า
อ๋อ อันนี้คือสร้างแอคหลุมขึ้นมาด่าหรือเปล่า
ด่าวาลิไปแล้วประมาณเก้าแสน
อ๋อ
ไม่แต่ว่าพี่เพิร์ธคือ
ผมก็เฉลี่ยกับพี่นั่นแหละ
โดนยับเลยเออเขาละสี่แสนห้าแล้วกัน
ผมเห็นเขาไปตัดไปเลยนะ ตัดเป็นอะไรนะลูกเขยอะไรสักอย่างนึงลูกเขยนั่นแหละโอ้โหขอโทษเลยคน
มีอะไรจะบอกเขาไหมคะที่เขาด่าเราเยอะขนาดนั้น
ครับก็ต้องต้องอย่าดูแต่ภายนอกครับ มันต้องดูเนื้อในนะจริงๆเขาเป็นคนเนื้อในดีครับ
เราอยากขอโทษแม่น้องเขาไหมแม่แม่น้องกันเขาไหม
ผมว่า อี พี ท้ายๆแม่แม่น้องกันก็น่าจะ
โกรธผมเหมือนเดิม
แม่แม่ผมจับตาคุณจับตาดูคุณอยู่นะครับผม
อืม
เอาหน้าคนเรามันผิดพลาดกันได้ครับ
ใช่
เออสาววายต้องให้อภัยนะ มันเป็นช่องของเรื่องเข้าใจ
นึกว่าก็เป็นแบบมีประสบการณ์มาก่อน
ผู้มากประสบการณ์
แต่กินโจ๊กนี่ขยันพูดจริงบูม
อ่ะ
อูบูมลูกอูบูมลูกอูบูมลูก
ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับหนึ่งล้านตามทวิตที่ผ่านมานะครับผมก็เอาจริงๆคือทุกๆคนในที่นี้ก็คือตั้งใจกันในในการทำผลงานชิ้นนี้มากๆ แล้วก็อยากอยากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่พาเรามาถึงหนึ่งล้านแล้ว หวังว่า อี พี ต่อไปจะค่อยๆทะยานขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับผม
ผมว่ามันเท่านี้มันวุ่นวายเลยคนเยอะวุ่นวายจริง
อี พี ล่าสุดคุณไฟฟ้าคุณเป็น เอ็ม วี พี นะคะ
ครับ
เก่งที่ชมฝั่งนี้เขาโดนด่า
พ่อไมโครเวฟพ่อไมโครเวฟ
ก็
ตัวจริงอ่ะตัวตัวจริงเป็นตู้เย็น
ตัวจริงเป็นอย่างนี้เปล่า
ตัวจริงก็เป็นไมโครเวฟค่ะ
ไม่ตัวจริงเป็นไปตู้ตู้เย็นค่ะ
ทำไมรู้ได้ไงจ๊ะ
เพราะคุณไม่อบอุ่น
กับคุณคนเดียวค่ะ คนอื่นก็อบอุ่นกันทั้งนั้น
จริง ยืนข้างพี่จูนี่เหงื่อแตก
เออ
เฮ้ย เอานวมไหม
เออ ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มีตัวเปรียบเทียบ ทำให้
ทำให้ผมหล่อขึ้นมา
ทำให้พี่ไฟฟ้าเนี่ยดูดีขึ้นมาทันที แต่พี่ไฟฟ้าเป็นคนดีจริงๆครับ แล้วจะดีขึ้นกว่านี้ด้วยแล้วรอติดตามเอาครับ
ใช่ครับ อย่างที่พี่ไฟฟ้าได้บอกไว้ว่า ไม่เกิดวิกฤตไม่เกิดวีรบุรุษนะครับ
ถูกต้องครับ
พูดหน่อยสิ
มีอะไรจะพูดไหมคะ
เออ
ก็เออผมก็รอดูพี่ไฟฟ้าว่าจะอบอุ่นเหมือนไมโครเวฟจริงหรือเปล่านะครับ
อืม
รอดูกำลังกำลังรอดูอยู่ ตอนนี้ก็ดูเขาผ่าน
โอเค
part อื่นไปก่อน
โอเค
แล้วแล้วแล้วพี่จูเป็นไมโครเวฟไหมครับ
พี่จูเป็นไมโครเวฟป่ะ
หึก็รอดูอยู่ไง
อ๋อ
เออ
เป็นไหมแล้วไม่หมายถึงว่าทุกวันเนี้ยในชีวิตจริงเป็นไหม
โอ้ยอย่าหยิกอย่าหยิกหลังอย่าหยิกหลัง
ไม่ได้
อย่าหยิกหลัง
ในทุกวันเนี้ยในชีวิตจริงเป็นไหม
เป็นเป็นไมโครเวฟเป็น
ใช่ครับใช่ครับนี่หน่อยรักรักกันครับ
บอกแล้วอย่าสอนให้มาร์คสู้คน
เห็นไหมมามาสู้จูคนเดียวนี่แหละอ่ะ
อ่ะแล้ว
มากับปูนมา
ครับ
มาร์คปูนครับมาร์คปูน
ก็ถึงปอนแซนจะจบอาจะเป็นแฟนกันแล้วนะครับผมจะสปีดโบ๊ทไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็จะมาตามหลอกหลอนอยู่ในทุก part แน่นอนครับผม
หลอกหลอน
หลอกหลอนตามตามมา support เพื่อนๆอะไรอย่างนี้
ก็หวานอยู่แล้วก็หวานต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับผมก็
ข้างรักมากเหมือนกันนะ
อืม
ครับผมก็ถ้าดูอาร์คอาร์มเขาก็มาแรงนะแบบมาเร็วเนาะแต่แบบว่าเราก็แบบเอออาจจะเรือดำน้ำพุ่งไปก่อนอะไรเงี้ยผมใช่
อ่ะอย่าง อย่างเหลือคู่พี่เพิร์ลกับแซนต้าเหลืออีกกี่ อี พี อะ
เอ่อประมาณสามครับ
ครับผมใช่
ประมาณสามแล้วจริงๆก็คือจะแซมต่อไปเรื่อยๆเลยครับยาวยันยี่สิบสี่
อืม
แซม
คือจบ part ก็ไม่ได้จบ part พวกเราไม่ได้หายไปเลยครับ
ก็โผล่ไปโผล่มา
ใช่
เราก็วิ่งเล่นกันหมดทุกคู่ครับ
ใช่ครับเป็น feel ชะแวบชะแวบเลยฮะ
ชะแวบชะแวบ
รับตอนครบเนาะรับแค่ตอนครบแล้วเนาะเราต้องออกทุกตอนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวค่อยไปส่งตัวละครทีเดียว อี พี ยี่สิบสี่เนาะทุกคน
อืม
ซึ่งคู่เราหลังจากนี้จะยังไงคะ จะขมหรือแบบหวานละ ดีละ ไม่โดนด่าละ
ผมว่าได้ท้ายอะหวาน
ใช่
ผมว่าแม่ๆน่าจะกรี๊ดกัน น่าจะให้อภัยตัวโยธาเองครับ
พอมันขายปมไปแล้วมันก็จะมี
แต่วันนี้ถ้า ถ้าเราทำผิดเราโดนด่าเยอะมาก
วันนี้ครับบอกเลยว่า
แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่ามีสายกระซิบมา
ว่าไม่น่ารอด
ใช่หรอ อี พี นี้ อี พี นี้
มีคนกระซิบมาแล้ว
จริงเหรอ
เองดีกว่าแต่ผมว่าสำหรับผม
คนไหนคะกระซิบคนนี้หรือเปล่า
คนนี้คนนี้หรือเปล่า
จริงเหรอกิฟใช่ไหม
พี่กิฟใช่ไหม
พี่กิฟ
เขามีไลฟ์
อ๋อโอเคเขามีไลฟ์เนาะเออลืมเลย
คือคือเพิร์ทมีอะไรจะบอกไหมคะว่าถ้าวันนี้คนดูดูแล้ว
อิน
อิน
จะทำยังไงกับเราได้
Twitter อโลนิวครับ
ได้เลยครับ
ไม่ครับถ้าคนดูอินเนี่ยคนในโรงสามารถเดินขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็ไปต่อยหน้าเพิร์ดได้เลยครับ
โอ้ย
หรือว่าฝากบุ๊กต่อยต่อยก็ได้ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นนะครับ
อันนี้พี่บุ๊กรอรอโอกาสอยู่
คือทุกคนสามารถต่อแถวพอ
ตบตบตบ
เออพี่เพิร์ทเดินไปพร้อมได้เลย
อ่าหรือหรือไปโอบน้องกันก็ได้
ไม่ ไม่เดี๋ยวงานเสร็จมี benefit อ่ะเพิร์ดก็ระวังตัวไว้
เรียงคนเรียงคน
หมามุ้ยโรย
โอ้ทำไมหัวบวมๆตอนกลับบ้าน
นนหยุมนนหยุมอะครับผม
การทำงานกับพี่นิวเป็นไงบ้างอะฮะ
โอ้ยน่ารักนะ
โอ้ย
ผมชอบทำงานกับพี่นิวมากครับ
แกเพิ่งนินทาเขาค่ะ
พี่นิวน่ารักที่สุดในโลกเลยครับ
ใช่ครับ
รักพี่นิวที่สุดในโลกเลยครับ
ใช่ครับ
ไม่มีใครกำกับได้เท่าพี่กิฟต์แล้วครับ
ใช่ครับ ไม่มีใครบีบได้หน้าฟังนะพี่กิฟต์แล้วครับ
อะไรนะ
อ่ามองมองหน้าการยิ้มยิ้ม
คือน้ำลายหนึ่งที
เอากระพริบตา
ไปข้างหลังโดนหยิกกันบ้างไหมฮะ
ไม่ไม่ก็มีบ้างครับบางทีถ้าดื้อ
เออ
เอาเอาเลยนะคะ มีอะไรระบายตอนนี้
ระบาย
ตอนนี้
ระบายนะครับ
ได้เลย
อ๋อระบาย
สามารถทำอะไร
หมายถึงเผาพ่วงกลับได้เลยเหรอครับเราเราสามารถทำอย่างนั้นได้เลยเหรอครับ
ครับ
ถ้าใจต้องการเอาเลยนึกว่า
บุ๊กว่าไม่ดีนะครับ จะไม่มีงานเอานะครับ
แบบจ้องอาฆาตมาก
เขาอยู่ใกล้มากเลยอะ
เหมือนแบบกองนี้คืนคืนสนิทสนมกันมาก
สนิทกันเกินไปครับ <laughs> สนิทกันเกินไปจนบางที
หนักเกินนะ
มันมันหนักเกินครับ <laughs> มันเริ่มแกล้งกันเป็นงานหลักแล้ว แล้วก็ถ่ายเป็นงานรอง
เอาแล้วเวลาเข้าเข้าเข้าหน้าเซตนี่ฮะมีโดนแกล้งด้วยเหรอฮะ
ก็โดนแกล้งบ่อยครับแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยฟอสมันก็เอากรรไกรมาแล้วก็ทำเป็นเหมือนจะตัดผมจะตัดผมแต่มันไม่ได้ตัดโดน
แหมยกตัวอย่างคนอื่นตัวเองอะตัวดีเลย
ตอนร้านบางออนอ่ะ
ฮะ
ไอ้เนี่ยตัวดีเลย
ทำไม
ชอบแกล้งเพื่อน
ฉันทำไม
ไม่ต้องที่ตัวนึงเนี่ยอยู่ข้างหลังนี่หยิกหลังกูอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อูใส่ร้ายใส่ร้ายมากครับท่าน
อยากให้มีกล้องอะไรนะครับ
ยังไงคะพี่บุ๊กได้พูด
เดี๋ยวบุ๊กไปหาหมอแล้วครับผม
ไม่คือจริงๆ ก็คือทุกคนตอนแรกเรียบร้อยหมดครับ
ครับผม
ผมกับพี่จูก็คือเรียบร้อยมากแต่คือเขาเรียกว่ามีแบบพี่ชายคอยนำทางก็คือนี่
เอาพี่เลย
คนนี้อะไรนะฮะ
คือเขาเป็นคนพูดเองด้วยนะว่าเขาเรียบร้อยมาก
ต้องให้คนอื่นพูดเนาะ
อ่ะอ่ะเรียบร้อยมากแล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็แบบเจอพี่พี่บุ๊กบ่อยครับ เพราะว่าแกมาเปิดกองกองนี้ก่อนเป็นแบบคนถ่ายคนแรกๆ แล้วน้องๆทุกคนก็เลยซึมซับนิสัยพี่บุ๊กก็เลยเป็นแบบนี้
แต่จริงๆบุ๊กก็เป็นคนเรียบร้อยมาก่อนครับ แต่เมื่อบุ๊กเจอปูนบุ๊กก็เลยกลายเป็นอย่างนั้น
คือผมได้จากนักแสดงอาวุโสท่านเนี้ยครับผม
อาวุโส
หยอกนะพี่บุ๊กหยอกหยอกหยอก
มีคนหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าแกล้ง
ฟอสใช่
ผมกล้ามใหญ่
เป็นยังไงล่ะคะ
ครับผม
ยังไงคะ
แกล้งผมมันไม่สนุกไง เออถ้าไปแกล้งบุ๊กหรือแกล้งปูนอะไรมันสนุกกว่าอะไรเงี้ย
แค่พี่ฟอสเขาต่อยกลับหรือเปล่า
เอาจริงนะผมลั่นไว้ตรงนี้เลยผมก็ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่หรอกเออ
มีกล้องอะเก่งจังไอ้จูเนียร์
ก็มาสิมาสิเราอยู่เราอยู่หากัน
แกล้งฟอสให้ดูทีหนึ่งอะ
มาสินี่กูหรือ
วันวันก่อนถามบอกว่ากล้าแกล้งไหมบอกไม่กล้ากลัวฟอสมันต่อย
กล้ากล้ามากกูกล้าแกล้งฟอนมากนี่หยิกแก้มเลย
เขินเขิน
จูแค่คำว่ากล้าเสียงยังสั่นเลย
ไม่แกล้งผมมันไม่หนุกอะไรอย่างเงี้ยเออผมในกองผมก็เป็นผู้ดูที่ดีเออแต่ผมมาชอบดูทุกคนเขาแกล้งกันมันสนุกดีมันผมมาดูโชว์อะไรเงี้ย
วันหลังเลิกดูแล้วมาห้ามเพื่อนบ้างนะ
จริง
ใครใครใครปวดสุดในกองคะเป็นจอมปวด
ไม่รู้ไหม
อ่ะถามเสียงสวรรค์ดีกว่าอ่ะอันดับหนึ่งอ่ะพูดมาอันดับหนึ่งใครพี่
พี่นิวป่วนสุดแล้วในกอง
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องอยู่
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเสียงสวรรค์
ไอจู
จูเนียร์
จูเนียร์
เห็นไหมบอกแล้ว
ทุกคน
สองสองสอง
เอาดี
กับซิบุ๊ก
อ๋อ
ไม่ใช่เลยไอ้เพิร์ด
ไอ้เพิร์ด
อ่ะ
เพิร์ดก่อน
เพิร์ดเพิร์ด
อ่ะอ่ะอ่ะจูยอมรับว่าจูหนึ่งอ่ะจูยอมรับจูหนึ่งแต่ว่าเพิร์ดต้องเป็นแบบว่ารองจากจูนิดเดียว
เออเพิร์ดสอง
ครับ
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยสุดเหรออ่ะ
อ่ะมีชื่อ
เห็นปะ
ชื่อบุ๊กในนั้นไหมมีชื่อบุ๊กในนั้น
อันนี้เรียบร้อยสุด
พี่บุ๊กนะ
เรียบร้อย
ผม
กล้าถามเนาะ
กระเด็นเสียงเลย
ครับผม
คุณปวดขนาดนั้นเหรอคะคุณจูเนียร์
ผมไม่ได้ปวดครับจริงๆแล้วมันได้มาจากเพิร์ดเยอะเพราะว่าเพิร์ดเพิร์ดเป็นคนเริ่มหลาย ๆ อย่าง ใช่ไหมเพิร์ด
เพิ่มเป็นสารตั้งต้นเหรอ
ไม่คือผมก็ทำตามพี่ชายครับเขาเรียกว่าแบบเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ไม่ไม่เราเราไม่เราพูดกันเป็นแบบว่าข้อมูลนะอันนี้เป็นข้อมูล
fact fact อะ
คือ คือผมอะไม่เคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนพอผมเข้ามาผมก็แบบเรียบร้อยสวัสดีครับพี่นิวสวัสดีครับทีมงานทุกคนมาเรามาตั้งใจทำงานกันนะครับแต่เพิร์ดเนี่ยเขาเคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนเขาก็จะมีความแบบรู้มุมรู้เหลี่ยมเขาสบายแล้วรู้ว่าตรงไหนเล่นได้
เออ
แล้วเขาก็สอนผมเล่นเขาก็สอนให้ผมหาจังหวะวิธีการเล่นผมก็เลยแบบว่าอ๋อแกล้งได้อย่างนี้นี่เองอย่างนี้
เล่นทุกตรง
ไปไปนี่เหมือนกันนะไปเรื่อย
สุขภาพ
อัปเดตสุขภาพ
อัปเดตสุขภาพ
ภาพพี่ป๊อตหน่อย
ครับผม
ยังไงคะเขาออก
คุณตอนนี้คุณมีแรงเอาคืนชาวบ้านยังฮะ
ไม่เคยมีใครแกล้งผมมาดิ
ไม่เขาถามเรื่อง
สุขภาพ
แต่ที่ป่วยสุขภาพคุณเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อสุขภาพดีขึ้นครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ยอมรับว่าเป็นการท้องเสีย <laughs> ยาวนานที่สุด เออไม่เคยแบบ admit แล้วก็ออกแล้วก็ต้องไป admit ใหม่ แล้วก็ออกแล้วก็ admit ใหม่
อ่ะทำไม admit เอา admit เอา
ต้องทำงาน
เออมันเหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวเลยครับ เหมือนตอนแรก admit รอบแรกแล้วคิดว่าหายแล้ว
อ่ะมา
อ่ะ พอไปแบบใช้ชีวิตปกติ
อ่ะ
กลับไปตอนคืนมาอีกแล้วสิบรอบ
อ่ะ
เออก็แบบเออก็ต้องเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับใช่
บุ๊คเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วคือเขาบอกให้คุณไปโรงพยาบาลตั้งนานแล้วแต่คุณก็ไม่ไป
ดื้อฟอร์ดื้อครับ
เออเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไหวอะไรเงี้ยครับใช่เออจริงเพราะว่าปกติแล้วพื้นฐานไม่ชอบเข้าโรงพยาบาล ถึงจะมีประกันก็เหอะแต่ว่าเออเราก็แบบว่าไม่อยากเข้าอะไรเงี้ย
ประกันไม่รับต่อเข้าหลายรอบ
แต่ตอนนี้คือแข็งแรงดีแล้ว
ดีขึ้นครับดีขึ้นก็เนี่ยสดชื่นเลยครับผมมีแค่กระเพาะเนี่ยที่ยังอ่อมๆอยู่นิดนึง <laughs> กินได้ของอ่อนครับช่วงนี้ใช่แต่ว่าดีขึ้น
เตือนไหมคะว่าอะไรที่แบบทำได้อะไรที่แบบกินได้ไหนกินไม่ได้ในช่วงนี้
หมอก็บอกว่าช่วงเนี้ยอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งซ่า กินอะไรที่มันนุ่มๆนิ่มๆไปก่อนเช่นข้าวต้มไม่ปรุงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม ใช่
อ๋อแต่ว่าตอนที่คุณออกจากโรงพยาบาลรอบแรกคุณก็
มาล่าเกิดขึ้น
เออ
ตอนแรกจะไปกินข้าวต้มแต่ข้าวต้มไม่ว่างผมก็ต้อง
ไม่ บอกให้ฟอสจอง บอกให้ฟอสจองข้าวต้มนะ ฟอสฟอสเดินลงมาจากรถ เฮ้ย โทษทีว่ะ ลืมจอง <laughs> งั้นเดี๋ยวเรากินหม่าล่าแล้วกันเนาะแล้วยิ้มเพราะพูดถึงหม่าล่ามาตั้งแต่แรกสุดละ
แล้วเป็นคนเลือกด้วยประเด็น
ใช่
แต่ผมกินซุปกระดูกหมูไง
อ่า
อ่าผมไม่ได้กินหม่าล่าผมกินหม่าล่าไม่ได้ แต่ว่าร้านเนี้ยเออเห็นบุ๊กกับพี่นิวไม่เคยกิน ผมก็เลยแบบเออภูมิใจนำเสนอให้ลองไปกินหม่าล่าดูอะไรเงี้ยเออส่วนผมมากินเออ
แล้วใครเป็นคนสั่งน้ำหม่าล่า
ก็เป็นคนสั่งไงเพราะมันเป็น
อยากให้ลองอยากให้ลอง
มันเป็น signature ต้องสั่งอยู่แล้ว คุณไปกินร้านนั้นคุณไม่สั่งหม่าล่าเหมือนคุณมาไม่ถึงนะครับ
อืม
เหมือนคุณมาประเทศไทยแล้วแบบคุณไม่ได้เดินพัทยา คุณไม่ได้ไปกรุงเทพสุขุมวิทอย่างเงี้ยคุณมาไม่ถึงเข้าใจไหม
โอเคโอเค
เออ
โอเคโอเคไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้ว
ก็คือสั่งสั่งให้เขาแต่เราเข้าโรงพยาบาล
เออใช่ครับ
ดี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 
อ๋อ
ไอ อี พี สิบสี่เป็นไงบ้าง
อี พี สิบสี่ครับ
สิบสี่ก็คือวันนี้ป่ะ
วันนี้ครับวันนี้
วันนี้วันนี้วันนี้
อ่าอ่าเป็นเป็นโยธากันแล้วกัน
ครับผมก็วันนี้นะฮะเอ่อเราจะได้เห็นนะครับการเอ้ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวดู spoil
เอา spoil แบบไม่ spoil น้องรัก
spoil แบบไม่ spoil ใช่ไหมครับ
อืม
ก็วันนี้นะฮะเราจะได้เห็น point หลักของคู่นี้ครับ
อ่า
เป็นการเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเคลียร์ใจ
อ่า
เคลียร์ใจ แต่ไม่รู้ว่าจะเคลียร์จริงหรือเปล่า
อืม
อ่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรค้างคาใจอีกไหม
อืม
เตรียมไม้ตี
ครับ
ตีโยธาได้เลยไหมคะ
โอ้ย อี พี นี้ไม่ไม่ต้องเตรียมครับผม อี พี นี้โยธาน่ารัก
อ่า
ไปเลย
โยธาน่ารักโยธาน่ารัก
กันก็น่ารักครับ
เออ
เอากันเข้าไป
เยอะเลย
มันกระตูดแล้ว
หันมาดูหน้าบูมหน่อยเร็ว
ชอบชอบ
อยู่อยู่กันสองคนบ้างเมื่อกี้
จะมาเคลียร์กับเขาด้วยไหมคะ
เออ
เพราะคุณก็คือหนึ่งในในเรื่องก่อนอยู่กัน
อ๋อ
วันวันนี้ผมว่าผมจะอยู่เงียบๆดีกว่า
อ่า
ใช่
จริงๆ ผมว่าผมก็อยู่เงียบเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้ก็โดนโดนโดนว่ามาเหมือนกัน
อืม
เฮ้ยก้าวทำไมใจร้อนจังเลย
อืม
แต่ก็ช่วยไม่ได้เรารักแฟนเนี่ย
อืม
อ่ะให้ฝากแฟนๆเดี๋ยวต้องมาได้ชมร่วมกันแล้วค่ะ
แต่เฮีย
ทีนี้
โอเค ผมใช่ไหมโอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อ่ะโอเคสามโอเคครับผม
ช่วย
ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ กับสายรหัสเทวดา Perfect สิบ Liner นะครับ อี พี นี้นะครับ อี พี สิบสี่ แล้วนะครับ ก็มีถึงหมด ยี่สิบสี่ อี พี ครับ ก็ใครที่อยู่มาตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ อยู่กันไปถึง อี พี ยี่สิบสี่ นะครับ รับรองว่าสนุกจ้ำจนเข้มข้นแน่นอนนะครับผม
ครับผม ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ทั้ง ห้า คู่เลย ห้า รสชาตินะครับ
อืม
อยู่ด้วยกันไปยาวๆเป็น ยี่สิบสี่ อี พี เลย ก็ดูได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับสองทุ่มครึ่งทาง gmmtv นะครับ แล้วก็สองทุ่มครึ่งพร้อมกันทาง วี ที วี ครับผม
อ่า
วันนี้วันนี้ฝากแท็กกันได้ด้วยเนาะ
อ่าก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ Perfect สิบ Liner นะครับ มี S ด้วยนะครับ อี พี สิบสี่ ครับผมวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
เราลุ้นสองล้านนะคะ
อุ้ยสาธุ
วายเพียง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 
ครับ
เอาฝากฝากอีกอย่างหนึ่งได้ไหม
ฝากอะไรครับ
ฝากอย่างหนึ่งได้ไหมอ่าช่วงเนี้ย สองจุดห้า พี เอ็ม อ่ะฝุ่นมันเยอะ เห็นแฟนๆทุกคนเนี่ยมาหาเราเนี่ยครับผมอ๋อผมไออ๋อผมผมอ๋อผมอ๋อน้ำมูกเป็นเลือดใช่ไหมอ๋อใช่เพราะว่าคือจริงๆวันนั้นอะล้างจมูกครับล้างจมูกแล้วก็สั่งน้ำเกลือออกพอดีว่าเออมันมีก้อนเลือดติดมาด้วย
ครับ
อ่าใช่พอดีว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับเออใครที่คิดถึงมาหาพวกเราเนี่ยก็อยากให้ทุกคนใส่แมสเพราะว่าเห็นบางคนเนี่ยมาหาพวกเราอย่างรวมงานรวมพลหลายๆงานเนี่ยทุกคนก็แบบเออไม่ใส่แมสกันก็เป็นห่วงสุขภาพก็อยากให้ทุกคนใส่แมสแล้วก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากจริงๆก็ถ้าอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองได้ก็ดูแลตัวเองครับพวกเราเป็นห่วงแค่นั้นเองครับใช่ใช่
ใช่ใช่ ครับ
แค่อยากฝากไว้แค่นี้แหละครับใช่เรื่องฝุ่น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยืนลำบากไหมพี่จู